เบิกหน่อยค่ะ เป็นการที่เรามาบุกเบิกจริงๆเนาะ
กับดินแดนใหม่
พื้นที่แห่งนี้ตะกี้ยังเป็นตมอยู่เลย <laughs> ตะกี้ยังเป็นตมปลาไหลอยู่นะคะ ตอนนี้ที่เดียวกันนะคะ เราจัดปาร์ตี้ตรงนี้ก็ที่เดียวกันกับบุกเบิกนะคะ ขอคลิปบุกเบิกนี
อุ๊ย
่อู้ยิ่งใหญ่
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลยอ่ะคุณเดียว
ใช่แล้วนะคะ ตอนนี้ยังเขียวหน้าฝนไหมช่วงนั้นน่าจะเป็นหน้าฝนก็
ใช่เพราะเราเล่นขี้ตมอยู่
จะเขียวๆหน่อยนะคะ
อันนี้เป็นการแบบว่าเอาฤกษ์เอาชัยเดินเข้าหมู่บ้าน เป็นการเข้าอยู่ที่ดินแห่งใหม่ค่ายโตเกียวมิวสิก
ครั้งแรก
และนี่ก็คือ พิธี
<laughs> เอิญเอาขวานรับขวาน
เอิ้นเอาขวัญ
จาก แม่พราหมณ์ของเฮานะคะ
และนี่คือแบบออฟฟิศใหม่
ของปีนี้
ของปีนี้ที่เราจะได้เข้าอยู่กันนะครับ
ก็อยากจะบอกว่าจนถึงตั้งแต่วันนั้นเนาะตั้งแต่เราบุกเบิกวันนั้นที่มาทำกิจกรรมหากิจกรรมมาทำที่นี่นะคะ จนวันนี้เราได้ทำกิจกรรมที่จริงจังขึ้นใช่ไหมครับบอสนั่นก็คือลงเสาเอกเสาโทแล้ว
ใช่อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีเป็นวันสำคัญเป็นก้าวแรกของพวกเราทุกคน
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นก้าวหน้าต่อไปที่จะดีกว่านี้
อยากให้บอสบอกความรู้สึกหน่อยสำหรับงานวันนี้ก็ได้ว่าวันนี้ที่เราขึ้นเสาเอกเสาโทแล้วก็ เป็นสะพานบุญให้คนได้มาทำโรงทานเยอะขนาดนี้รู้สึกไงบ้างคะ
อันดับแรกต้องขอบคุณ FC ก่อน ที่พากันทำโรงทานมาเยอะมาก แล้วประชาชนหรือ FC ที่อยู่ตามอำเภอต่างๆมาไกลจากมาจากแก่งคอมาจากชัยภูมิมาจากโคราช
ต่างจังหวัดเยอะแยะมากมาย
อะไรเงี้ยเดินทางกันมาไม่ได้อยากมากินโรงทานแต่อยากมาเจอลูกๆโตเกียวอยากมาโฮมมาตุ่มให้มันมีคนหลายๆ
อืม
ให้มามวนน้ำกันวันนี้ดีใจมากเพราะว่าอะไรหนึ่ง FC เราได้บุญ
ค่ะ
การที่เราทำบุญครั้งนี้ เราไม่ได้คนเดียวเพราะอะไร
ค่ะ
FC ทุกคนที่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามา จะสังเกตว่าเวลาเราทำงานอะไรออกมาเนี่ยเราไม่เคยทำดูถูกคนดูหรือคนที่มาเยี่ยมงานมองนั่งมองอยู่มองเศร้าอาหารการกินกินอิ่มหนำสำราญ วันนี้ดีใจจริงๆหนึ่งก้าวแรก
ค่ะ
ที่ FC มาตรใสบรูวันนี้ไม่ต่ำกว่า 3,000 ถึง 5,000 คน
ใช่เพราะข้าวสารเราหมดเร็วมาก
เพราะว่าข้าว 3,000 หนึ่งมันหมดภายใน5นาทีภายใน20นาที นะครับแล้วก็บ้านฮักต่างๆ food support
ค่ะ
แนวอยากแนวกินเครื่องดอกเครื่องดื่มเยอะเกินจริงมาก แล้วก็ เงินสดจากแม่หน่องเจริญโปรยทาน
เงินสดด้วยนะคะขอบคุณแม่หน่องด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็หมอลำเล่นไปทั้งวันมันเป็นเหตุการณ์ที่น่าจดจำ ยิ่งใหญ่เกินคำว่าค่ายโตเกียวมิวสิกอยู่
ไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ด้วย
ใช่ และ ที่สำคัญคือเราแค่ลงเสาเอกเสาโทเราก็เชิญชวนคน
ค่ะ
FC มาเนาะแต่อันนี้กำลังใจมาหลายแห้ง มันอิ่มบุญอิ่มใจอิ่มอกอิ่มใจ ที่สำคัญน่ะมันเป็นการ ให้ FC เราอ่ะได้ทำบุญ
ใช่เป็นสะพานบุญให้กับ FC ที่อยากเป็นผู้ให้ด้วย
แม่นครับ และ ผมคิดว่าวันนี้คนที่ไม่รู้จักค่ายโตเกียว
ค่ะ
ก็ได้รู้จักมากขึ้นเพราะมีกิจกรรมวันนี้มีบุญวันนี้
อ่า
นั่นก็เป็นหนึ่งการโปรโมทค่ายของเราที่ให้คนรู้จักค่ายเราด้วย
อ่า
ได้มาสวัสดีกันได้มากินท่านมามวนน้ำกัน
ได้มา พบปะกันนะคะจะมีอีกไหมคะบอสคะ
แมนครับ ก็จะมีอีกถ้าใครอยากทำโรงทาน อยากเฮ็ดโรงทานก็มือออฟฟิศแล้ว
ค่ะ
น่าจะเป็นร้อยโรงทาน
อ่า
ที่ คร่าวๆที่เขาพูดมา น่าจะหลายแห้งอ่ะ
ในครั้งต่อไปในโอกาสต่อไปก็รอติดตามค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะแต่ตอนนี้
ใช่ และนี่คือทีมไลฟ์สด
อู้
คู่ใจเอาหายไปแล้ว
<laughs> อายไปแล้วก็เลยสิโปรโมท
ทีมไลฟ์สดคู่ขวัญโตเกียวมิวสิกตั้งแต่
เอ
EP 1 จนจบปัจจุบันนี้
จนถึงปัจจุบันนี้ก็มานะฮะนี่
พี่จุนมาไหมฮะ ไม่อยู่
พี่จุนมาแว็บหนึ่งนะฮะ
อ๋อ เขาเป็นทีมงานบ่าวภูไทยใจเกินร้อยสตูดิโอ
ค่ะ
นะครับ ก็ทำงานกับบอสบิ๊กมาตั้งแต่ ที่เดิมแล้วก็ตามมาด้วย
ค่ะ อ่า
นะฮะ อาจจะมีดราม่าต่างๆ เกี่ยวกับเขา แต่ว่า
ปกติปกติปกติ
มีคนด่าเขาเยอะอยู่
ค่ะ
แต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดี เพราะว่าเขาก็ไม่มีอะไรหรอก เขาก็ทำงานกับบอสด้วยความซื่อสัตย์ด้วยใจแลกใจแต่ว่า
ค่ะ
ก็อาจจะเป็น บทเรียนต่างๆ ที่ให้เขาได้เรียนรู้ไปกับสังคมโซเชียลทุกวันนี้ก็ รักใคร่กลมเกลียวกับโตเกียวมิวสิกดีก็อยากฝากบอกว่า
อืม
เขาก็เป็นหนึ่งคนที่ไม่ได้ทอดทิ้งบอสในวันที่บอสไม่มีใคร ในวันที่ต้องไลฟ์สดเขาก็ คอยจะไปซ้อยเจ้าบอส
อ่า
เงินบอก็ได้นะเขาก็คือหนึ่งคนนั้น แต่ระหว่างทางอาจจะมี เรื่องราวสนุกสนาน
กระทบกระทั่งกันมากนิดหน่อย
ใช่แต่ว่า อยากบอกว่า บุคคลเหล่านี้เขาเป็นบุคคลที่สำคัญในการ ทำงาน part ของสื่อโซเชียลที่ฉายออกไปให้คนเมืองทั่วโลก
นะคะก็เป็นหนึ่งในทีมงานของพวกเรานั่นเองนะคะที่วันนี้ก็มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะ
ครับ ใช่
นี่ต้องบอกว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งยังมีอีกบางส่วนอาจจะ
แล้ววันนี้ก็คือพี่น้องก็สามารถซื้อบัตรจองตั๋วมาได้ตอนนี้บัตรในวันปีใหม่ของเรา
ติดภารกิจ ค่ะ
5,000 ใบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
โอ
ขอเสียงผมให้ FC หน่อยฮะ
้ FC อยากลุ้นไปด้วยใช่ไหมคะนี่มอไซค์
วันนี้บัตร 5,000 ใบ
ค่ะ
5,000 คนพอเดี๋ยวเขามาเบิ่งดิซื้อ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 อยากให้โตเกียวนี่มีหมองอยู่มีหมองเศร้ามีหมองเล่นหมองกินหมองแสดงหมองซ้อมหมอง
อ่า
สั่งงาน เนี่ยพื้นที่ที่เราเหยียบตรงเนี้ยมันเป็นของโตเกียวทุกคนและ
ค่ะ
FC ทุกคน
ใช่แล้ว
ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะแล้ว เก่าไปใหม่มาทุกที่ที่ยังอยู่เหมือนเดิมเพราะโตเกียวมิวสิกและ เป็นที่ที่จะพัฒนาคนรุ่นต่อๆไปที่ อยากเดินสายอาชีพนี้
ค่ะ ขอบคุณบอสบีค่ะ
ขอบคุณครับ
ยังมีเวลาเหลือไหมคะเราไปต่อไหมคะอยากฟังเรื่องตลกไหมคะ ได้อยู่นะคะ ต้องบอกว่าเดี๋ยวตลอดระยะเวลาการเดินทางเนาะบางอย่างเนี่ยเราอยู่ในโซเชียลอยู่แล้ว เกือบจะทุกอย่างนะคะอยู่ในโซเชียลเพราะเราเป็นอะไรคะค่ายเพลงโซเชียลอันดับหนึ่ง <laughs> เราเป็นค่ายเพลงโซเชียลอันดับหนึ่ง
ที่ตั้งเอง
ตั้งเองค่ะเราต้องขึ้นมาก่อนเพื่อน
นะฮะ <laughs> ใช่
นะฮะต้องบอกว่ามี
ก็ฝากพี่น้องน้ำแน่
แมนค่ะ
ตอนนี้หมื่นกว่าคนที่รับชมอยู่
ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามไว้ในแฟนเพจเวลาเราไลฟ์สดมันจะได้ไม่พลาดการติดตาม
อู้
TikTok โตเกียวมิวสิกตอนนี้
ค่ะ
มีแล้วนะครับกดติดตาม TikTok โตเกียวมิวสิกแฟนเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก
อืม ค่ะ
YouTube ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกและเร็วๆนี้จะมีช่องใหม่ใน YouTube ด้วยฝากด้วย TK โตเกียวมิวสิก TK Music
อ่า ไว้อัปเดตเพลง
ไว้สำหรับลงเพลงต่างๆเพราะว่าช่องโตเกียวมิวสิกมันเป็นช่องที่ไม่ได้สร้างเพื่อเพลงตั้งแต่แรกเวลาลงเพลงปุ๊บวิวมันไม่ค่อยไหลมันเป็นช่องเหมือนช่องอินฟลูเอนเซอร์มันเป็นช่อง
โดยเฉพาะนะฮะ อ่า อืม
ไม่ใช่ช่องเพลงไม่ติดมาแรงเพลงสักครั้ง
อ่า
เพราะแล้วเราจะต้องจะเปลี่ยนช่องใหม่
เปลี่ยน
TK
เขาเรียกว่าอะไรนะเปลี่ยนโหมดเปลี่ยน
ใช่ใช่ครับ
โอเคค่ะก็ฝากติดตามด้วยสำหรับทุกช่องทางของโตเกียวมิวสิกนะคะก็ใครอยาก
เปลี่ยน
อัปเดตข่าวสาร ทันเหตุการณ์นะคะจากโตเกียวมิวสิกก็คือ กดได้เลยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องสนุกสนุก
ยังมีเหรอเรื่องสนุก
บางเรื่องบอสอาจจะยังไม่รู้ FC อาจจะยังไม่รู้
แต่ว่าวันนี้ ถ้าเข้ากลุ่มวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างพี่เดียวอะ
เข้ากลุ่มวันนี้นะคะนอกจากจะเราจะมาจับฉลากมีวันนี้มี2รางวัลนะคะนั่นก็คือของขวัญที่แต่ละคนเอามาจับกันเองเนาะเป็นพนักงานเป็น
ครับ
ทีมงานเบื้องหลังเบื้องหน้านะคะที่นำมาจับกันเองด้วยนะคะและอีกหนึ่งชิ้นที่เรารอคอยกันเหลือเกินนะคะนั่นก็คือนี่ของรางวัลที่บอสจัดเตรียมไว้ให้นะคะรวมไปถึงผู้สนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วย
ครับ วันนี้ต้องขอบคุณเสรีการไฟฟ้าด้วยที่เมตตากรุณาอุเบกขาพวกเราโตเกียวมิวสิก
ค่ะ มอบของขวัญมาให้3ชิ้นนะคะให้
ขอบคุณ เฮียบูม
เฮียบูมนะคะ
เสรีการไฟฟ้านะครับ
ใช่แล้วแล้วก็มาลุ้นกันว่าใครจะได้มอไซค์ไป
ครับผม
และนอกจากนั้นนะคะยังมีศิลปินใหม่อุ้ยหอดไปนี่ค่ะ ลงเครื่องไปนี่
อยู่นั่นนี่แหละปลอมตัวอยู่นี่อยู่
<laughs> หมดอยู่บอกค่ะ
ศิลปินใหม่หน้าใหม่หนุ่มน้อยเมืองร้อยเกิน
ค่ะ ร้อยเกินอีกแล้ว
ร้อยเกินอีกละ คนร้อยเกินเยอะเวอร์
ต้องมารอดูกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับศิลปินของเราด้วยในค่ำคืนนี้
และมีคอนเสิร์ต
ใช่สุดท้ายจบ
กับเพลงที่ไม่ค่อยได้ยินนัก
เพลงที่ตามใจน้องเลยอยากร้องเพลงอะไรนะคะอยากนำเสนอเพลงอะไรวันนี้เต็มที่ได้เลยสำหรับคอนเสิร์ต ปีใหม่ของเรา New Year Party ของเรานั่นเองนะคะ
อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะเราจะเข้ากลุ่มปิดเวลาประมาณ 3 ทุ่มตรงเป็นต้นไปหรือ
ใช่ค่ะ
21 นาฬิกาตรง
ขอเรื่องขำๆสักหนึ่งเรื่องหน่อยใครมีเรื่องแบบอยากเล่าไหมคะศิลปินแดนเซอร์ของเรามีไหมคะ มีไหมมีไหม มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยมา เรื่องบนรถตู้เรื่องหลังเวที Exclusive มีไหมคะ มาเร็วมาเร็ว มาค่ะมาค่ะเร็วค่ะ อยากฟังอยากฟังเพราะว่าตอนนี้เราไปรถตู้กันหลายคันอยากรู้วิถีชีวิต <laughs> มาค่ะเจนนี่มาค่ะเชิญค่ะขอเสียงปรบมือกับเจนนี่ซีโฟค่ะ ตลอด1ปีเนาะ1ปีที่เราทำงานปี67เนี้ย เจออะไรมาบ้างอะไรขำๆคิด